เช่นหนึ่งชื่องานนะครับสองวิธีการขั้นตอนการปฏิบัติงาน สามนะครับระยะเวลาในการปฏิบัติงานของงานหรือคู่มือของงานเนี่ยบางอันอาจจะไม่มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องท่านต้องไปใส่ให้อัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันนะครับแสดงในคู่มือว่าไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับบาง ผมไปตรวจปลายวงเล็บหกนะครับก็จะเป็นในรายการเอกสารประกอบการยื่นคำขอรับบริการที่มีรายการดังกล่าวนะครับเพราะบางอันก็เว้นว่างไปเลยนะครับท่านต้อง ระบุครับว่าของท่านเนี่ยนะครับมันมีครบองค์ประกอบอย่างน้อยหกองค์ประกอบนี้หรือเปล่า ไอ ที เอ นะครับท่านจะต้องนะครับส่งคู่มือนะครับที่มีรายการระบุข้อ โอ หนึ่ง โอ สอง โอ สาม นะครับ แล้วก็ โอ สี่ นะครับไปถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้แต่ละกองนะท่านปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านส่งกลับมาให้กองยุทธนะครับ โดยเราจะสิบเอ็ดมีนาหกแปดนะครับ ต่อไปข้อคู่มือนะครับเกี่ยวกับผู้มารับบริการหรือผู้มาติดต่อราชการนะครับตรงนี้นะครับก็เพราะฉะนั้นมันก็จะบ่งบอกได้ชัดเจนว่ามันเป็นของท่าน หรือของใคร นะครับ
โอเคว่าต่อไม่มีอะไรโอเคโอเค
ในปีหกแปดนะครับของเราจะมีการประเมินอยู่ทั้งหมดยี่สิบแปดข้อนะครับลงอัปเดตลงไปในระบบนะครับนะเพื่อความชัวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกะไว้ให้เผื่อมีเสาร์อาทิตย์คนขยันมานั่งทำงานเสาร์อาทิตย์อีกสักหน่อยหนึ่งนะ
ทำไมต้องสามเอ็ดเป็นยี่สิบแปด
ไปนะครับ
สามเอ็ดวันจันทร์ทำเป็นวันสุดท้าย
เลือกตั้งอีกนะครับตอนนี้มันลงมาต่อนะครับนะก็เป็นยี่สิบแปดแล้วกันนะครับนะครับ